อันนี้เป็นคำถาม สิบแปด บวกทุกคนก็ที่จริงไม่อยากตอบแหละตอบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเนาะคำถามต่อไปนะฮะเอาวันละกี่น้ำ
กี่น้ำ
สามได้นะ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับ
ตัวตัวแนะนำไปหมดเลยเราให้เขาแนะนำบ้างเนี่ย
เอาใหม่นะ
เอาเอาให้เรา
โอเคทุกคนวันนี้พบกับ pondday and Nonny นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ก่อนจะไปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมปีนี้ปี สองพันยี่สิบ
เอ็ด
เอ็ด ใช่ไหมเราก็
สองพันหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้มา Happy New Year ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว Happy New Year ทุกคนนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าคือแบบพี่อานนท์ก็ทำงานเยอะมาก แล้วก็แบบช่วงปีใหม่เราก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็นอนแต่แต่อยู่ในห้องนะครับ
ใช่
แบบนอนเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับผม
ใช่แล้วทุกคน
ก็เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับที่เราไป
ก็ เนาะสำหรับปี หกสาม ที่ผ่านมาเราก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันมาไม่คิดไม่ฝันเลยนะฮะทุกคน เพราะว่าเราตั้งใจจะลงคลิปเล่นๆเฉยๆนะฮะไม่คิดว่าจะมีคนติดตามมากขนาดนี้
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาแบบอ่าเป็นปีแล้วนะครับในปีหกสามที่ผ่านมาเราก็ผ่านอะไรแบบผ่านแบบบางคนอ่ะมีแต่ช่วงที่โหดร้ายนะครับเราก็ว่าเป็นปีที่โหดร้ายสำหรับอานนท์กับปอนเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับทุกคนก็อานนท์ก็คิดว่าแบบมันก็เป็นปีที่โหดร้ายแบบ
มันต้องผ่านไปได้เนาะ
มันต้องแต่มันต้องผ่านไปได้นะครับผมแล้วก็คอยติดแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามเราสองคนนะครับอ่ะปีหกสี่นี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เออ
ใช่ ใช่
ให้ทุกคนนะครับผมก็
ก็ตอนนี้ก็มีหลายอย่างที่ plan จะต้องทำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เรา ตอนนี้เรา plan ที่จะทำอะไรหลายอย่างมากกับปอนกับอานนท์แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับอาจจะมีมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเร็วๆนี้นะครับผมอืม
แต่ขออุบไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไม่รอช้านะฮะ ใครที่ชอบนะฮะคลิป คิว แอนด์ เอ ของเราสองคนก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน แล้วก็มีคำถามอะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามเป็น คิว แอนด์ เอ นะฮะ ถ้ายอดวิวดี feedback ดีนะฮะ เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันเรื่อยๆนะฮะทุกคน โอเคไหม
ครับผม ก็แบบไม่เชิงว่าเป็น คิว แอนด์ เอ เรามาแบบว่าเป็นคลิปนี้แบบเป็นพูดคุยทักทายแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนดีกว่านะครับผม
พูดคุยเออ ใช่เดี๋ยววันนี้ปอนได้เลือกคำถามมาประมาณ สิบเอ็ด คำถามนะฮะทุกคน เราจะมาตอบคำถาม
อืม
คิว แอนด์ เอ กันนะฮะ พร้อมยังคำถามข้อแรก
พร้อมแล้วมาถามมาเลย
อ่า สำหรับข้อแรก สำหรับข้อแรกนะฮะ พี่สองคนคบกันมาแล้วกี่ปีครับ
คบกันมาแล้วกี่ปีคบกันมาแล้วกี่ปี
เกือบสองแล้วปะ
ใช่แล้วคบกันมาแล้วอ่ะคบกันจริงๆนะครับก็เกือบสองปีแล้วแต่ว่าเราสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะครับผม
ใช่ ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
อืมตั้งแต่เด็ก โอเค อันนี้เราเคยเล่าไปแล้วเนาะเราข้ามดีกว่า
อันนี้คือเล่ามาแล้วเราข้ามไปเลยกว่าเนาะ
เอ่อ คำตอบก็คือเกือบสองปีแล้วนะฮะก็กลางปีหน้าก็สองปีแล้วนะ
ใช่ครับผม
โอเคต่อไปพี่สองคนทำยังไงให้พ่อแม่รับได้อันนี้เป็นน้องคนนี้คอมเมนต์บ่อยมาก
อืมโอเค
อืม
<chuckles> ก็พี่สองคนทำยังไงให้พ่อแม่รับได้นะครับ
นี่เราเคยตอบไปแล้วปะ
ก็เคยตอบแล้วนะใน คิว แอนด์เอ
อืม
แต่ต่อไปก็เราตอบให้คนที่มาติดตามเราใหม่ๆดีกว่าเนาะแบบนี้ป่ะเอออ่าอ่าบางคนที่ยังไม่รู้ก็ทำยังไงอ่ะก็อย่างอานนท์ก็คือแบบพูดตรงๆบอกตรงๆเลยนะครับว่าเออเนี่ยแม่คบกับคนนี้อยู่นะอย่างเงี้ยก็พาเออพาปอเนี่ยไปหาแม่อ่าก็แบบพูดคุยอะไรกันคุยโทรศัพท์กันทุกวันนะครับก็เวลาคุยโทรศัพท์เปิดกล้องคอหากันก็จะเอาปอนั่งด้วยคุยด้วยกันเนี่ยครับผม
อืมอืม อืม
ก็พ่อแม่เนี่ยจะรับได้นะครับผมก็มีอะไรเนี่ยก็พูดตรงๆนะครับสำหรับอานนท์
เนาะ สำหรับเขายายเขาอยู่ปอนอยู่กับยายคนสองคนใช่ไหมไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสเรื่องเขาจะคบกับใคร
ใช่
อืมแล้วบังเอิญเราเป็นคนบ้านใกล้กันก็เออแบบพูดพูดชื่อหนุ่มอ่ะพูดถึงพ่อหนุ่มพูดชื่อพ่อหนุ่มพ่อของตัวนะ
อืม อ่า
กับแม่ของตัวยายก็รู้จักเนี่ยก็กลายเป็นแบบเอ้ยสนิทกันง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่เพราะว่าแบบเราสองคนได้มีโอกาสคือแบบมีความโชคดีที่คือแบบอยู่บ้านใกล้กันแล้วก็คือแบบในชุมชนเนี่ยมันจะรู้จักกันหมดนะใช่แบบถ้าพูดแบบชื่อคนนี้ขึ้นมาเอ้ยคนนี้เหรอเป็นลูกคนนี้เหรอเนี่ยเราก็รู้จักกันแล้วไงทุกคนเออ
อืม ใช่ ในกรณีที่สมมติว่าสมมติว่าน้องๆคนไหนที่มีคำถามว่าหนูเนี่ยผมเนี่ยอยากมีแฟนเป็นผู้ชายหรือหนูเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิง
อืม
อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยรับได้ใช่ไหมน่าจะลักษณะนี้มากกว่าที่น้องเขามาถาม
อ่า ใช่ ใช่
อยากจะ
<chuckles>
ถามความคิดเห็นเรามากกว่าว่าต้องทำยังไง
ต้องทำยังไงใช่ไหม
เออหนึ่งคือที่ปอนปอนปอนว่านะต้องมีความกล้าก่อน
ใช่
กล้าพิสูจน์ข้อที่สอง
อืม
ข้อหนึ่งต้องกล้าข้อสองต้องพิสูจน์
ใช่
ให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราก็คบกันเหมือนคู่ชายหญิงและดีกว่าคู่ชายหญิงบางคู่ซะอีกประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถคบกันได้แล้วก็ไปกันได้เงี้ยไม่แบบไม่ทำให้แบบพ่อแม่สองคนเนี่ยผิดหวังเออแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ข้อห้ามก็คือที่จะทำให้พ่อแม่รับได้ข้อห้ามอะนะ
คือ
ก็คือไม่ปิดบัง
ใช่
อืม
ก็คือบางคนก็รู้แหละว่าสิ่งไหนมันดีสิ่งไหนมันไม่ดีเงี้ยสิ่งที่ดีเราก็ทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำแค่เนี้ยเรารู้
ใช่
บางคนอ่ะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะเงี้ยเราก็ไม่ทำเงี้ยครับ
อ่ะข้อต่อไปเป้าหมายในอนาคตคืออะไรคะ
เป้าหมายในอนาคตตอนนี้เป้าหมายคืออะไรเอ่ย
ก็คือเรารู้สึกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอันนี้คือเป้าหมายแล้วก็เราก็แชร์เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราลงใน YouTube แล้วก็ครอบครัวของเราสองสองครอบครัวเนี่ยปองดองกันแค่นี้ก็พอใจแล้วนะที่จริงอ่ะ
ใช่ ก็คือแบบตอนเนี้ยมันคือแบบเราไม่รู้ว่าเป้าหมายที่สูงสุดอะมันคืออะไรใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือแบบปอนกับอานนท์อะคืออยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะเราก็อยากจะทำแบบตรงเนี้ยให้มันมีความสุขเรื่อยๆแล้วก็เราสามารถจุนเจือครอบครัวแล้วก็แบบพูดคุยอะไรสความสารพัดสารพัดอะไรเขาเรียกว่าอะไรต่อ
อืม พูดคุย
สารสารทุกข์สุขดิบเออสารทุกข์สุขดิบให้ครอบครัวฟังแบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็นั่งคุยกันตลอดเนี่ยแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วก็แบ่งปันความสุขเนี่ยให้ทุกคนนะครับผม
เออเรื่อง ใช่ใครเจ้าชู้กว่ากันพี่นนท์
ก็แบบยังไงอะ ถูกแบบเขาเรียกว่าอะไร
ถูกปอนแบบ
ปราบเสือ
ทำไสยศาสตร์ใส่
<laughs> เอ้ยตัดตัดเล็บตัดเล็บเสือให้ขาดหมดแล้ว
บางครั้งแกล้งพี่อานนท์หลับใช่ไหมให้พี่อานนท์หลับแล้วเราตัดเอาผมไปไงทุกคนเอาไปทำเสน่ห์ไง
ตอนนี้ จ้า
จนแบบอยู่หมัดทุกคนลองทำดูนะ
จ้า จ้า
พูดเล่นก็
ตอนนี้แบบเสือโดนตัดเล็บหมดแล้วนะครับแบบไม่มีเล็บให้ครบแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะตัว
เสือ
เสือไม่มีเขี้ยวแล้วเนี่ย
ตัดถอดเล็บเสือ
เออถอดเล็บเสือถูกถอดเล็บเสือหมดแล้วเออ
เออ เออ <coughs> มา ต่อไปอันนี้เป็นคำถามมาจากฝรั่งนะเนี่ยอันนี้เป็นสามสองหนึ่ง
ชาวต่างชาติใช่ไหม
เอออันนี้เป็นคำถามมาจากชาวต่างชาติคุณมาจากประเทศอะไรไทยแลนด์นะคะ
อืม ไทยแลนด์นะครับผม
ไทยประเทศไทยเนาะเป็นคนไทยเลยนะฮะสัญชาติไทยเชื้อชาติไทย
ก็คือแบบเออพูดถึงชาวต่างชาตินิดนึงเราก็ขอบคุณนะครับแบบชาวต่างชาติทุกๆทุกๆประเทศนะครับที่มาติดตามเราเดี๋ยวให้ปอนใส่ซับกันแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับเราก็ไม่รู้ว่าแบบคลิปเราเนี่ยแบบที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าขอบคุณแบบอ่าชาวต่างประเทศทุกทุกคนนะครับหลายๆประเทศนะครับที่เข้ามาดูเราสองคนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่เกินความคาดหมายมาก บอกเลยปีที่แล้วเป็นปีที่เกินความคาดหมายมากมีทั้งเรื่องแย่แล้วก็
ใช่
ดี
อืม
เรื่องดีก็มากมายเรื่องดีส่วนใหญ่อยู่ใน YouTube แหละ
ใช่
ใช่ส่วนเรื่องแย่ๆก็คือปะปายทั่วไป <laughs> แต่เรื่องดีๆเนี่ยเรื่องแย่ๆไม่เคยอยู่ใน YouTube เลยเรื่องแฟนคลับทุกคน support เราเป็นถือเป็นเรื่องดีเกือบอันดับต้นๆ
ใช่
อืมอ่ะคำถามต่อไปแล้วกันตอนนี้อยู่ห้องเช่าหรืออยู่คอนโด อ่ะเป็นที่ซื้อเองหรือว่าเช่าอยู่อ่ะตอนนี้อยู่คอนโดเช่าเนาะก็บอก
อือฮึ อ๋อ ครับเป็น
ซีรีส์วายที่คุณชอบ
ซีรีส์วายที่คุณชอบชอบเรื่อง
ปอนเหรอ ปอนชอบ
อะไร
อะไรนะโอเอ๋วโอเอ๋วโออะไรนะ
ที่เราเพิ่งเออ โอเอ๋วโอเอ๋วเนี่ยไงก็เพิ่งจบไปเนี่ยเออโหแบบ
ใครอะ ทำไมมันเรียกยากจังเลยอะ
มันชื่อโอเอ๋วเหรอตัว
โอเอ๋วไงฝากรักอะไร
ไม่ใช่ มันอะไรอันนั้นมันชื่อคนโอเอ๋วอะ
อันหนังหรือชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องอะไร
บอกรักอะไรนะ
อะไรนะตัว
โอ้ย เต๋อะ
ชอบชอบชอบคู่วายสองคู่นี้ก็แล้วกันนะครับ
เออน่ารักดี อันนี้เป็นคำถามสิบแปดบวกทุกคนก็ ที่จริงไม่อยากตอบแหละเนาะก็ตอบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเนาะคำถามต่อไปนะฮะเอาวันละกี่น้ำสามได้นะ
กี่น้ำ โอ้จริงเหรอ
หิวไง
จริงเหรอ
บางครั้งแบบน้ำดื่มเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
หลายลิตรเลยเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
คิดอะไรก็เป็นน้ำดื่มไงวันละกี่น้ำก็คือน้ำดื่มไง
เออ ก็ สองสามขวดเงี้ยเหรอ
เออ
อ่าจ้าจ้า
คิดอะไรเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหมทุกคน เออโอเคอ่ะคำถามต่อไป ครางไหม
เอ้ยมันก็ต้องมีเสียงแหละนะเนาะกินน้ำอ่ะมันก็ต้องมีเสียงกึกกึกกักกักเออ
ครางไหม อืม อืม ใช่จุ๊บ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 เงี้ยเวลาแบบเราดื่มน้ำใช่ป่ะเออมันก็ต้องมีเสียงทุกคนดื่มน้ำใครแบบเงียบกริบอย่างงี้มันก็ยากนิดนึงนะ สรุปคือเอาไว้ละกี่น้ำหลายลิตร
ก็ เออหลาย
หลายลิตรคลางไหมคลางอุ้ยไม่ใช่ <laughs> มีเสียงเอ
มีเสียงไหม
อ
จ้ากลืนน้ำก็ต้องมีเสียงสิ
ปิดคลิปดีกว่าสำหรับใครที่มีคำถามอื่นนะฮะเราก็จะเอามาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ต่อในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะในประเทศไทยก็มีโควิด สิบเก้า นะฮะระบาดอีกครั้งหนึ่งซึ่งรุนแรงกว่าครั้งแรกนะฮะก็ฝากทุกคนนะฮะดูแลตัวเองปิดแมสแล้วก็ ล้างมือนะฮะกินร้อนล้างมือให้เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ถ้าถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าออกไปไหนสถานที่เขาเรียกว่าอะไรมีโรคระบาดใช่ไหมที่เป็นพื้นที่สีแดงเออพื้นที่เสี่ยงนะฮะ
สถานี ใช่แล้ว พื้นที่เสี่ยงอ่า ก็ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างและคนที่เรารักนะครับ
บาย <laughs>